ตอนนี้คณะผู้บริหาร ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเก้าแห่ง ประกอบด้วยท่านนายกสภามหาวิทยาลัย อธิการบดีรองอธิการบดี กำลังเดินทางไปดูงาน โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมสามัญ แต่เปิดสอน เตรียมนักเรียน เข้าสู่ระบบ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี นะครับ ก็ให้ถือโอกาสเดน ชม ถนนและซอย จากถนนใหญ่นะครับที่จะเข้าสู่โรงเรียน จะได้เห็นว่าโรงเรียนตั้งอยู่ในบริเวณที่เงียบสงัด